อย่าไปจิตตกนะคะกับดวงตนเองนะคะว่าตนเองนั้นเกิดมานะคะอาภัพเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะหรือว่า ดาวนู่นดาวนี่ก็ไม่ดีอะไรแบบประมาณอย่างเนี้ยนะคะคือบางทีดูดวงมาแล้วเออมันไม่ดีแล้วจะทำยังไงคือดาวเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรกับดวงชะตาเขาเป็นเพียงแต่ผู้บอกเหตุการณ์เนาะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เกิดลัคนาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ พี่มินก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะคะกำลังศึกษา อยู่ตรงเนี้ยนะคะแล้วก็พบความอัศจรรย์ของเออนะคะเรื่องดาวบอกเหตุผ่านดวงดาวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีกำลังใจนะคะอย่าไปจิตตกนะคะคนแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะว่าอู้คนนั้นดาวพฤหัสสวยจังเลยอะไรอย่างเนี้ยนะคะวาสนาดีนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเราเราแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนะคะอย่านะคะอัตตาเนี่ยมันมีสามประเภทนะคะอัตตาคือสำคัญตนว่าเหนือกว่าเขาอ่าอันนี้ก็มั้งเราจะทำให้เราอีโก้สูงอัตตาว่าเสมอเขานะเฮ้ยเท่ากันเลยอย่างเงี้ยอัตตาว่าเราด้อยกว่าเขาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นกันเยอะเพราะว่าเราก็จะแบบโหอันนั้นดีอันนั้นสอบได้ที่หนึ่งอันนั้นเรียนเก่งจังอะไรแบบประมาณเนี้ยมันจะน้อยใจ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 ไม่เป็นไรนะคะน้อยใจมันจะเป็นด้อยค่าตนเองแต่ถ้าเกิดเออแบบเรามากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบโกรธขึ้นมานะคะ นะดังนั้นเนี่ยเออนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คืออ่ะปล่อยเขาปล่อยเขาไปอย่างนั้นนั่นแหละอะไรมันจะส่งเรามาเกิดอ่ะไม่เป็นไรนะคะเราเราเกิดมาแล้วแล้วเราเนี่ยมีบุญไหมนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยบอกพี่มิ้นเนาะว่าเออเราทำไมเราไม่นึกถึงบุญตัวเองนะคะได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เจอธรรมะคำสอนแล้วเราก็ยังเป็นผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรมอีกนะคะแล้วก็ลงมือทำเพียรปฏิบัติแบบเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้ไม่หยุดเลยนะคะอย่างพี่มิ้นเนี่ยพี่มิ้นกล้าพูดเลยนะกล้าพูดว่าพี่มิ้นปฏิบัติทุกวันแต่ได้วันละมากวันละน้อยเอออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหจะต้องนั่งสมาธิแบบว่านะตอนตื่นเช้ามาตื่นตีสามนะคะลูกตอนตอนนั้นน้องยังไปเรียนที่โรงเรียนปกติอยู่เนี่ยนั่งสมาธิได้สามชั่วโมงแต่ตอนนี้ไม่ได้ละขาไม่ให้นะคะนั่งได้น้อยมากนะคะก็ไม่เป็นไรก็เดินจงกรมเอาทำอิริยาบถเอานะคะแบบเนี้ย นะคะเราเพียรไม่หยุดของเรานะคะวาสนามันก็ดีขึ้นมาเองนะคะเทวดาก็มาช่วยเองนะคะดังนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องจิตตกนะคะกับดวงที่มันไม่ดีนะคะเราแต่ว่าเราก็ต้องพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนนะเออไม่เป็นไรว่าเฮ้ยดวงไม่ดีช่างมันธรรมะจะต้องช่วยได้อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ให้ทำอย่างนั้นนะคะอ่าดวงไม่ดีก็อ่ารับรู้แล้วแหละนะอ่ะมันก็ไม่เห็นจะบางทีแล้วเราก็สังเกตตัวเองได้อะนะว่าเออเราก็ประมาณอย่างนี้เราก็เออเรียนก็ไม่ค่อยเก่งทำอะไรแบบไม่ค่อยสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่แต่แต่ไม่ต้องไปคิดถึงมันบ่อยการคิดถึงมันบ่อยตอกย้ำจิตใจให้ลงไปที่จิตใต้สำนึกเนี่ยตรงนี้มันทำให้พลังอ่อนนะคะพลังจิตมันจะอ่อนนะคะแต่ถ้าเกิดเลยเราก็อ่ะวางวางค้างฟ้าเอาไว้ค้างฟ้าเอาไว้อย่างอ่อนโยนนะไม่ใช่แบบปาทิ้งเนี่ยมันจะเป็นการโทสะกับดวงตัวเองอีกอ่ะนี้ไม่เอานะคะก็คืออ่าวางไว้อย่างนั้นนะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้หายใจอยู่จิตอยู่กับลมหายใจอ่ะตอนนี้ท้องพองท้องยุบอ่ะจิตอยู่กับตรงนี้ จิตอยู่แต่ละขณะขณะขณะของการเคลื่อนไหวของรูปกับนามของกายกับใจเนี่ยเอาแค่เนี้ยเป็นกุศลเนี่ยเนี่ยเป็นกุศลมากๆเลยนะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพี่มิ้นหลายท่านนั้นนะคะเออนะคะก็เคยคุยกับท่านเนี้ยท่านก็บอกโอ้ท่านก็ไม่เก่งทางโลกโลกเหมือนกันเรียนท่านก็ไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าท่านมีความอดทนและท่านมาใส่ใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอยากพ้นทุกข์อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าถือว่าเรามีบุญแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอ่ะปล่อยวางได้กับดวงชะตาว่ามันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ขอมาโฟกัสกับการสร้างกุศลเนืองๆที่เราสามารถทำได้ตามกำลังสติปัญญานะคะบุญกิริยาวัตถุสิบนะคะจะนั่งสมาธิก็ได้จะให้ทานก็ได้ถ้าเรายังพอมีศักยภาพอยู่แบบเนี้ยทำมันไปต่อเนื่องนะคะเชื่อเลยนะคะ ชีวิตมันจะเปิดทางมันจะเปิดหรือต่อให้ไม่เปิดทางธรรมก็จะเปิด ต้อนรับเรานะคะอย่างอย่างคุณแม่ชีวิปัสสนาจารย์ของพี่มิ้นอย่างเงี้ยเออท่านก็บวชไปเลยทางโลกท่านก็ไม่สำเร็จแต่ว่าท่านมีความสุขทางธรรมงดงามในเส้นทางธรรมนะคะแล้วก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่เมตตาแบบเนี้ยนะคะทางธรรมก็จะเปิดรับเราเองนะคะแล้วเราจะมีความสุขแล้วเราจะไม่เสียดายทางโลกโลกเลยถ้าเราไปได้สัมผัสเอ่อแบบความสุขทางธรรมนะคะอันนี้คุณแม่บอกนะ ดังนั้นนะคะดวงเราดีขึ้นได้ค่ะถ้าเราไม่จิตตกนะคะและสร้างกุศลสม่ำเสมอ